นี้ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนผู้หญิงจะไปตบเจ้าหน้าที่พยาบาลเกิดอะไรอ่ะ
ใช่ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานที่ที่มีการฉีดวัคซีนค่ะปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่แน่ใจว่ามีอาการป่วยหรือเปล่าแต่คนถ่ายคลิปมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นตกใจเนื่องจากว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยาบาลกำลังจะฉีดเดี๋ยวดูนะคะเขาบอกว่าถ้าฉีดเจ็บตบนะ
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงค่ะ
เท้าใส่
ต้องทำเซลด้วยที่ท่าไหนเนี่ย จะเต้นอะไรเนี่ยจะเต้นอะไรจะชวนเต้นอะไรเนี่ย จะชวนเต้นอะไรเพลงอะไร จะฉีดยาอ่าตรงไหนตรงไหนบอกสุดชี้เอานิ้วชี้อ่าที่ไหนอันนี้อ่าเจ็บตบบอกแค่นี้เจ็บตบ ค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดเอง มนุษย์เราเอ๋ยกันมาทำไมที่เนี่ยที่เนี่ยหนูมาดีที่แห่งนี้หนูเคยทำงานนะที่แห่งนี้มาก่อนเจ้าที่เจ้าทางรู้ไม่ได้มาปิดใครที่ใส่เสื้อแดง ไม่ต้องจับมัดหยุด อ้ามหยุดพี่ก็หยุด อย่าไปประเด็นนี้เนาะมนุษย์เราเอ๋ยกันมาทำไมอ่ะทางนี้สุดใหญ่ไม่ไปกูเจ็บตรงไหนอะตัวนั้นอะพยัญชนะนั้นน่ะเล่นกู มนุษย์เราเอ๋ยจะมาทำไม แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอันนี้ต้องเก๊กหรือไม่เก๊ก เก๊กหรือไม่เก๊กเก๊กหรือไม่เก๊ก
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็งงนะฮะเหมือนจะอยู่แกลุกขึ้นมาคุณผู้ชมได้ยินไหมเจ็บตบ
ค่ะ ค่ะ
เคยมีคนเอามาให้เจ็บเป๊ะแล้วไม่ยอมกลับมารับจบเรื่องผิดชอบอ่ะผิดชอบด้วยดิ
เจ็บตบ
อุ้ยมือนิ่มมากไม่อยากพูดอ่ะเก่งอ่ะเราอะแก้ต้องบอกเป็นอย่างนี้ อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วต้องไปตรงไหนต่อ รับเอกสารไหน ก็ถึงไหนถึงไหน
คุณผู้ชมฮะอยู่ๆเธอก็เปลี่ยนไปและเธอก็บอกมือนิ่มมากเอาสิอยู่บายบายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มนุษย์เราเอ๋ยจะมา
เนี่ยแล้วท่องกรมนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมนี่มันคืออะไรฮะเนี่ย
ค่ะ คืองานนี้ค่ะ
สร้างความงงไปหมดเลย
ใช่คือแล้วคลิปนี้กลายเป็นไวรัลมากคุณไอซ์สารวัตรค่ะได้มีโอกาสนะคะติดต่อได้จริงๆด้วยสำหรับคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือ
อ๋อไม่ได้ติดต่อมนุษย์เราเอ๋ยใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมเออ
ติดต่อมนุษย์เราเอ๋ยไม่ได้ ไปถามเหตุการณ์กับนางสาววีนาชาลีค่ะคนนี้อยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเวลาเราไปถ่ายไปฉีดวัคซีนเพื่อนเราจะถ่ายคลิปให้เรา
เออ อืม
ปรากฏว่าจังหวะเนี้ยเธอถ่ายเพื่อนพอดีก็ติดภาพผู้หญิงคนนี้แล้วทุกคนก็ลุ้นมากว่าเขาจะทำร้ายคุณพยาบาลไหมในที่สุดค่ะคุณพยาบาลคลองสติได้ดีมากและฉีดไปได้ด้วยดีอ่ะลองฟังเสียงน้องเขาดูค่ะ
เขาโวยวายแบบว่า เออเขาบอกเขาบอกว่า เนี่ย คุณเป็นคนที่จะต้องบริการฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ เออฉีดให้ดีๆนะ ฉันเจ็บจะตบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
พยาบาลใจเย็นมากเลยค่ะ พยาบาลก็เก่ง <laughs> กลัวแบบกลัวแบบพวกเราก็ลุ้นตามมากลัวแบบถ้าเกิดเขาทำเจ็บอะไรจะโดนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อะฮะ เห็นเขาง้างมือตลอด
ครับเพราะฉะนั้นในคลิปเนี่ยถ้าดูตอนท้ายๆเลยเธอก็
ค่ะ
bye bye นะฮะขอบคุณเจ้าหน้าที่พยาบาลศูนย์นี้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนที่ห้างสรรพสินค้าแหลมทองจังหวัดระยองแล้วเข้าใจว่าน้องผู้หญิงเอาจริงคืออาจจะสติสัมปชัญญะไม่สมประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอเลยเหมือนกับคนสติไม่ดีเอาง่ายๆแต่การยังไงก็ต้องฉีดนะฮะเพราะยิ่งถ้าเธอมีอาการป่วยทางจิตเนี่ยเธอก็จะไปเจอคนเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ดังนั้น่อันนี้ฉีดสำเร็จแต่คำถามคือใครเป็นญาติทำไมไม่มาดูเธอแล้วปล่อยให้เธอเกิดอาการแบบนี้ขณะที่กำลังฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ
อ้าวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะฮะไม่มีใครโดนตบมือนิ่มมากและปรบมือให้เจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ
อีก
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.